สวัสดีค่ะเจ้าป้าเจ้า วันนี้มาตกจับแมลงกับเจ้า เจ้าป้ามานี่ประมาณหกหกโมงได้แล้วค่ะ มาลองยกกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อ ยกเจ้าอึ๊บ หมานหมานเจ้าได้ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ นี่เจ้าปลาหมานได้ปลานิลแล้วเจ้าหมานหมานหมานเจ้า วันนี้เจ้าป้าเอาจามหลังเจ็ดศอก ตาสองเซนลงเจ้า มาเจ้ายกต่อค่ะ กระโดดกระเจ้าอึ๊บ
เออติดตั้งหลังเออตกไปเนี่ย
โอ้โหย มาหัน
ลองอย่ามาเอาเจือกมัดขามันติด ต้นไม้ไปกับหัวมัน
เจ้ายกค่ะ อึ๊บ หนึ่งตัวเจ้า
ติด นั่นนั่นนั่นเอา
ปัดซ้ายข้างลายค่ะ นี่เจ้า ปัดซ้ายน้อยเจ้า
น่ะเมากับปากกระจกน่ะ
หมาว กว้างเจ้า ไป ป่าทำลายระบบนิเวศ ยกเจ้าอึ๊บ หนึ่งตัวเจ้า ปัดซ้ายข้างลายค่ะ นี่เจ้า ยกเจ้าอึ๊บว้ายได้แล้วเจ้าเอ้าเอ้าเอ้า ได้หนึ่งตัวเจ้า นี่เจ้าปลาสร้อยตัวใหญ่ค่ะ ยกเจ้าอึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้แล้วเจ้าหนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยกลมค่ะไข่เต็มต้องเลย ยกเจ้า หนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายค่ะ ยกเจ้า เจ้า ได้สามตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายเจ้า ยกค่ะ ยกเจ้า หนึ่งตัวเจ้า ปลาสร้อยข้างลายค่ะ ยกเจ้า หนึ่งตัวเจ้า ปลาสไตล์เจ้า ยกเจ้า หนึ่งตัวเจ้า โอ้ตกน้ำ ขึ้นเนี่ย สองลงไปเคลี้ยงตรงโน้นดูสิ ตรงสามแยกตรง ยกเจ้า หนึ่งตัวเจ้า ปัดซ้ายข้างร้ายค่ะ นี่เจ้า เดี๋ยว อึบ สองตัวเจ้า ปลาสไตล์เจ้า ปีนี้เราไม่เคยท่วม ยกเจ้ากระโดดกระเจ้า หนึ่งตัวเจ้า ปลาตะเพียนค่ะ นี่เจ้า ยังไม่เข้าก็กระโดดบ้างก็น่าจะดี มาถึงบ้านแล้วค่ะ มืดเลย <laughs> ป่าก็ได้น้อยเดียวเจ้า เอาปั่นเฮ้อมันไปเห็นแล้วเจ้า วันนี้ ปลาจะปลาไปแรง บอกค่อยได้ปลา <laughs> ได้ปลามาสักสิบกว่าตัว แต่เป็นปลาตัวใหญ่อะค่ะ ก็เลยเอาปั่นให้คนเฒ่าไป แกจะเอาไปยังอย่างก็ตามใจแก โอเค จบ episode นี้กันนะเจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้านะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย